สวัสดีครับวันนี้นะครับตื่นมารับทรัพย์รับโชคกันนะครับผมว่าวันนี้เราก็มาดูที่ว่าวิธีการเทพื้นนะครับเท เทอุดอ่ารูในพื้นนะครับในกรณีที่เราทำ sleeve ไว้ที่พื้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมเขียนมานะครับกดที่สี่เหลี่ยมเนาะสี่เหลี่ยมปั๊บอาจจะ จำลองมาสักแค่นี้พื้นหนาสักยี่สิบเซนเป็นพื้นชั้นสองอ่าครับบอกว่าจะทำทำห้องน้ำทำอะไรก็แล้วแต่นะครับพื้นหนาสองร้อยเนาะก็คือสองร้อยมิลโอเค เมื่อพื้นหนาสองร้อยมิลแล้วเนี่ย มันจะเจาะรูนะครับรูในห้องน้ำเราทำ sleeve ไว้ห้องน้ำ sleeve ไว้คือ อาจจะเป็นหกนิ้วก็คือเจ็ดห้าเนาะอ่าเจ็ดห้าแล้วเราก็ทำการ push pull ลงไปดืดอันนี้เป็นธรรมชาติเนาะ อ่าอันนี้เป็นเป็นอ่าที่เรา sleeve ไว้ sleeve ไว้ที่เราก็ ใส่ท่อท่อขนาดเท่าไหร่ครับท่อขนาดหนึ่งร้อยก็เป็นห้าสิบห้านะครับห้าห้าอ่าท่อห้าห้า ท่อห้าห้าก็ ทำมีความหนาที่เท่าไหร่มีความหนาที่ห้ามิลหกมิลเจ็ดมิลอ่าท่อ เป็น สิบสามจุดห้า แล้วก็ push pull ขึ้นมานะครับ push pull กดตัว P แล้วก็กดขึ้นไปอ่าห้าร้อยอ่าสมมุติว่าตัวนี้ แล้วก็กรุ๊ป ตรงนี้นะครับ นี่ครับวิธีการกรุ๊ปก็คือหนึ่ง สอง สาม แล้วคลิกขวาหนึ่งครั้งทำกรุ๊ปนะครับ กรุ๊ปเสร็จนะครับไปเติมสีกด Paint Bucket หรือกดตัว B ในนี่นะครับแล้วก็ไปเลือกสีนะครับสีท่อสีฟ้านะครับนี่สีท่อสีฟ้านะครับ เราก็ไปให้ center เขาซะอ่า ปุ๊บนี่ ถ้าเรา มือเก่าแล้วก็อาจจะไม่ต้องมี center ก็ได้เนาะอ่าเราก็ในมือใหม่มือใหม่แล้วก็เอาไปกดฟึบลงไปซะอ้าวอยู่ไหนเนี่ยลืม ปุ๊บ มาปุ๊บนี่ เราไปเราไป ฟึบนี่ครับขึ้นมาเราก็ยกขึ้นมาปึ๊บ สักร้อยหนึ่ง สองร้อยกว่าจะพอใจอ่านี้โอเค อันนี้เราจะเทนี่เราทำไงว่าน้ำจะไม่ซึมลงล่างด้านล่างเราทำไงอ่ะเดี๋ยวผมจะ ให้เห็นนะครับทำการ section ตัวนี้ไปนะครับอ่า section ตัวนี้ไปเฉพาะนะครับ เห็นไหมครับ อ่า section ไปให้เห็นนะครับ ปึ๊บเนี่ย เรากดตัวไหนกดตัวนี้อ่าเดี๋ยวตัวนี้ปิดไปก่อนบังนะครับปั๊บนี่แน่เห็นแล้วครับนี่คือการท่ออ่าท่อที่เรา วางไว้มันมีพื้นที่ผิวเนี่ยมันน้อยมากอ่าควรจะใช้ปูนอะไรเขาแนะนำเป็นปูน เป็น construction grout ที่ไม่เหลวนะครับเป็นเหลว นะครับผมโดยการเราจะทำงานยังไง ปูนชนิดนี้นะครับมันจะไหลเร็วมีรูนิดเดียวนะครับมันก็จะไหล ไม่หยุดเลยนะครับผม นะครับรูท่อตรงนี้นะครับผมก็ได้นำบอกว่า ตีเตรียมไม้แบบนะครับไม้แบบด้านล่างนะครับไม้แบบด้านล่าง อุดไปนะครับนี่ทำกรุ๊ปไปก่อนเนี่ยเก็บกรุ๊ป ทำกรุ๊ปนะครับไม่ใช่คอมโพเนนต์อ่าครับอ่ะอันนี้เราสมมติเรา เราทำไว้แล้วนี่ฮะเห็นไหมครับอ่าเราเราเราทำตัวนี้ไว้แล้วเห็นไหมครับปั๊บนี่ ต่อไปเราทำการ พอเข้าแบบค้ำท้องพื้นเสร็จนะครับค้ำท้องพื้นเสร็จ พื้นมีความหนานะครับเราก็อาจจะเทปูนฉาบนะครับอ่าเทปูนฉาบสักครึ่งหนึ่งอ่าเห็นไหมเทปูนฉาบไปนะครับ เทปูนฉาบปูนฉาบสำเร็จก็ได้นะครับแล้วก็เทปูนฉาบสำเร็จไปสัก สองเส้นสามเส้นนะครับอ่าปูนฉาบเพราะแล้วก็เอา เหล็กกระแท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 กนะครับอ่าอาจจะ ให้มันเซ็ตตัวนะครับอ่าอาจจะเซ็นของเซ็นเพื่อป้องกันนอนชิงเกาต่างๆ construction grout เนี่ยไหลออกนะครับไหลออกนะครับ นี่ครับ ปุ๊บนี่ครับต่อไปเราก็ เท เดี๋ยวผมจะ ทำสีซะหน่อยบลิงนะฮะ ปุ๊บ ปุ๊บนี่แน่อ้าวปุ๊บนี่แน่ landscape ครับ ครับฝึกไว้นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้เป็นปูนฉาบนะครับปูนฉาบปูนฉาบแล้วก็ปรับแสงสีสันให้เขาได้นะครับโดยการให้ ความละเอียดนะครับ นะครับ เราต้องการจะนั้นเราต้องการจะ นี่ ปึ๊บนะครับ เราทำการ กดปึ๊บแล้วก็กดลูกศรดูดดูดเสร็จปุ๊บปุ๊บเราไปใส่ความละเอียดให้เขานะครับใส่ความละเอียดให้เขาแล้วก็ใส่สัก ร้อยอ่าให้เขามีความละเอียดนะครับปุ๊บให้อ่านี่นอนชิงนะครับนอนชิงแล้วก็เท เทไปเรื่อยนะครับ นอนชิงออฟเซ็ตซะหน่อยนะเดี๋ยวเผื่อเราดูบนอ่านะครับปุ๊บอ่าให้สมจริงเนาะ อ่าแล้วก็เท ชื่อนะครับ เท คุณสมบัติของปูนชนิดนี้นะครับ จะไหลลงทุกซอกทุกมุมนะครับ คู่มือการใช้นะครับก็ไปดูได้มีหลากหลายยี่ห้อนะครับไม่สามารถที่จะเอามาอธิบายได้เนาะเพราะว่าให้ให้ไปเรียนรู้เอาจะเป็น construction grout นะครับเป็น non-shrink grout นะครับก็ไปดูค่ากำลังอัดของเขาดูนะครับเทแล้วปูนชนิดพวกนี้นะครับไม่มีการหดตัวนะครับ มีเทคนิคการรั่วซึมผิวท่ออีกชนิดหนึ่งก็คือนะครับ บริเวณผิวนะฮะบริเวณผิวตัวนี้อ่าเดี๋ยวผม ตัวนี้นะครับ ทำการ copy นะครับปุ๊บแล้วก็กด paste paste นะครับแล้วก็กดลงมาปุ๊บเราก็ทำปีกให้เขาอ่าโดยการเชื่อมหรืออ่า หรืออะไรฮะ หรือทาด้วยซิลิโคนหรือพันด้วย water bar รู้จักไหมครับ water bar ไปเลยไปดูนะครับ อ่าไปดูนะครับปุ๊บอ่าเดี๋ยวผมจะ พันนะครับ ฉีด จะใช้ follow me นะครับเราก็ฉีดซิลิโคนนะครับ ปุ๊บ เป็นซิลิโคนนะครับ เป็นซิลิโคนที่ผมเคยใช้ก็เป็น Adica พี สองศูนย์หนึ่ง นะครับที่ กันซึมนะครับเป็นเป็นตัวนี้เป็น swelling คือการพองตัวถ้าเกิดมันโดนน้ำปุ๊บมีมีความชื้นมากๆมันก็จะเกิดการพองตัวนะครับฉีดทิ้งไว้ก่อนอ่าฉีดไว้สักชั่วโมงของชั่วโมงก่อนที่เราจะเทเทตัวไอ้ non-shrink grout ตัวนี้นะครับมันก็จะทำให้ตัวนี้เวลาเจอน้ำน้ำซึมจากด้านบนลงมามันก็จะ มันก็จะบานบานตัวขยายตัวขยายตัวทำให้ไม่มีน้ำซึมลงไปด้านล่างในเหมาะสำหรับการทำห้องน้ำนะครับนี่เราก็เท non-shrink กบฟืดไปเลยนะครับ นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะตัดให้ดูนะครับตัดให้ดูให้เห็นนะครับก็ใช้ section กดปึ๊กปึ๊กอ่าเราจะตัด section เฉพาะตัวมันเราก็ไปตัด section ก็ จะคลิกเข้าไปในในในของเขานะครับคลิกเข้าไปในตัวของเขาปุ๊บ อ่าเราก็ตัด section เฉพาะของเขานะครับให้เห็น อ่าเห็นไหมครับ แล้วก็ เวลากดให้รูป section หายไปก็กดตรงนี้นะครับนี่นะครับปิดแต่ตอนนี้ไม่ใช้แล้วนี่ครับวิธีการนะครับ หรือจะเนี่ยมีอีกวิธีหนึ่งก็คือป้องกันอีกชั้นหนึ่งโดยการฉีดที่ผิวคอนกรีตที่ด้านนอกนะครับผิวด้านนอกบริเวณนี้นะครับ รับประกันได้นะครับเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับผมใช้มาไม่มีรั่วนะครับไม่มีรั่วนะครับ แต่ support ตัวล่างนี่นะครับเวลาจับยึดก็แขวน support หลอดติ้งอะไรก็ให้แข็งแรงนะครับ เพื่อป้องกันการทรุดตัว ข้างบนนี้ บางแห่งเขาก็จะปูพลาสติกนะครับปูพลาสติกแล้วพันโดยมาพันโดยรอบมาถึงนี่นะครับแล้วก็เทท็อปปิ้งอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อป้องกันการรั่วซึมอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็แล้วก็โถส้วมก็วางให้ได้ตำแหน่งนะครับถ้าเราวางไม่ได้ตำแหน่งเรามีการสไลด์ท่อ อันนี้ก็ลำบากนะครับผมก็เช็คตำแหน่งก่อนติดตั้งให้มั่นคงนะครับขอให้ตำแหน่งให้ตรงนะครับ จะไม่ต้องมาแก้ปัญหาโดยโดยต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีครับ